หลังจากที่พระเอกนั้นสามารถฝึกฝนเพิ่มความแกร่งทางด้านร่างกายแล้วก็พลังของเขาให้แข็งแกร่งมากขึ้นอีกหนึ่งระดับแล้วในตอนนี้พระเอกก็ตัดสินใจว่าตัวเขาเองจะมุ่งเดินทางไปที่ guild master กันก่อนนะครับซึ่ง guild master ก็จะเป็นสถานที่ที่ช่วยให้นักเวทแต่ละคนนั้นสามารถที่จะได้รับใบรับรองในการเป็นนักควบคุมนั่นเองนะครับในตอนนี้พระเอกมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นในทันทีแต่พอพระเอกมุ่งเดินทางมายังที่ guild master แล้วในตอนนี้ก็ทำให้ผู้คนที่ได้เห็นต่างก็พากันพูดชินนินทาพระเอกเลยนะครับเนื่องด้วยที่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านหน้าตารูปร่างลักษณะของพระเอกก็เป็นเพียงแค่เด็กเท่านั้นทำไมถึงกล้าที่จะเข้ามาเหยียบย่ำสถานที่แห่งนี้ก็เลยทำให้ผู้คนเห็นก็ต่างพากันพูดถึงพระเอกไปต่างๆนานานะครับแถมพอพระเอกมาถึงยังสถานที่แห่งนี้แล้วพนักงานที่อยู่ที่นี่ก็ได้ถามกับพระเอกไปว่าพระเอกนั้นมาที่นี่เพื่ออะไรตัวเธอสามารถหาให้พระเอกในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างได้ซึ่งพระเอกก็ได้กล่าวบอกกับเธอไปเหมือนกันนะครับว่าตัวเขานั้นมาที่นี่เพื่อมาขอเข้าร่วมบททดสอบรับรองเป็นนักเวทควบคุมเท่านั้นซึ่งตัวเธอก็แบบกระอุกกระอักมากพอสมควรนะครับหลังจากที่ได้เห็นพระเอกเป็นเพียงแค่เด็กแต่ขอเข้ามาร่วมบททดสอบในการที่เป็นนักเวทควบคุมในสถานที่แห่งนี้ถึงแม้ในใจลึกๆจะคิดว่าพระเอกเป็นเพียงแค่เด็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องยอมที่จะมุ่งเดินทางไปหาปรมาจารย์ประจำหอของพวกเขาให้มุ่งเดินทางมาตรวจสอบดูในทันทีและหลังจากที่ตัวพนักงานร้านผู้นี้ได้เรียกปรมาจารย์ประจำหอมาแล้วเรียบร้อยนะครับตัวเขาก็มีนามว่าท่านโสเกอร์เป็นนักควบคุมระดับสองและก็ยังเป็นปรมาจารย์ประจำ guild master แห่งนี้อีกด้วยนะครับแต่พอตัวเขาเองที่ได้มาเจอพระเอกแล้วก็ไม่ได้พูดถามอะไรพระเอกมากถามพระเอกไปเพียงแค่ว่าพระเอกนั้นมีอายุเท่าไรแล้วในตอนนี้นะครับซึ่งพระเอกก็ตอบไปอย่างเต็มปากเต็มคำตัวเขานั้นมีอายุสิบหกปีมาที่นี่เพื่อมาขอเข้าร่วมบททดสอบรับรองเป็นนักเวทควบคุมใน guild master แห่งนี้นะครับแต่ทว่าตัวท่านโสเกอร์ผู้นี้ก็ไม่ยอมนี่ฮะเนื่องด้วยที่พระเอกนั้นมีเพียงแค่อายุสิบหกปีเท่านั้นการที่จะกลายเป็นนักเวทควบคุมนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยคนที่มีอายุราวๆประมาณเขาก็ยังยากแล้วที่จะได้กลายเป็นนักเวทควบคุมในตอนนี้นะครับตัวเขาเองก็ไล่พระเอกให้หนีออกไปจากที่นี่อย่ามาก่อความวุ่นวายสร้างปัญหาในสถานที่แห่งนี้แต่อย่างใดไม่งั้นเจ้าจะเจ็บตัวอย่างแน่นอนถึงแม้พระเอกจะพูดอธิบายอะไรยังไงไปก็ตามแต่สุดท้ายแล้วท่านโซเกอร์ผู้นี้ก็ไม่สนใจนะครับตัวเขานั้นก็ยังคิดว่าพระเอกเป็นเพียงแค่เด็กไม่ได้มีความสามารถจะเข้ามาร่วมบททดสอบกลายเป็นนักเวทควบคุมได้ก็ไล่ให้พระเอกออกไปจากที่นี่ไม่มีข้อยกเว้นไม่มีข้อแม้ไม่มีคำพูดแต่อย่างใดนะครับผมสุดท้ายแล้วพระเอกก็เลยต้องยอมที่จะเดินทางหนีออกไปจากที่นี่เหมือนกันแต่ในระหว่างที่พระเอกนั้นกำลังมุ่งเดินทางกลับไปที่สถาบันของเขานะครับในตอนนี้ก็ดันได้มาเจอกับท่านโสจากหอประมูลซึ่งตัวเขาเองที่ได้มาเจอกับพระเอกแล้วก็ได้ถามกับพระเอกไปเลยว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นเพราะเนื่องด้วยที่พระเอกเคยบอกกับเขาว่าจะไปที่ปรมาจารย์หอควบคุมนะครับเข้าร่วมบททดสอบเพื่อกลายเป็นนักเวทควบคุมแต่ทำไมถึงได้เดินหน้าหงอยออกมาจากสถานที่แห่งนั้น ซึ่งพระเอกก็เลยได้บอกข้อมูลเรื่องราวก่อนหน้านี้ทั้งหมดให้แก่ท่านปรมาจารย์ผู้นี้ไปนะครับสุดท้ายแล้วตัวเขาเองก็ที่ได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็รู้สึกไม่พอใจมากๆเลยล่ะสิครับมุ่งเดินทางไปที่หอ guild master ในทันทีนะครับไปถึงด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจมากๆนะครับไปกับพระเอกตะโกนเรียกให้ปรมาจารย์หอนั้นรีบมุ่งเดินทางออกมาจากที่นี่มาพบเขาเป็นการด่วนแถมหลังจากที่ท่านอุโสเกอร์ได้มุ่งเดินทางออกมาจากสถานที่แห่งนี้แล้วตัวเขาเองที่ได้มาเจอกับพระเอกที่มุ่งเดินทางมากับเจ้าของหอประมูลนะครับเขาเองก็รู้สึกไม่พอใจก็คิดว่าพระเอกก็คงจะเป็นลูกศิษย์ของท่านหอประมูลผู้นี้แน่ๆมาที่นี่เพื่อมาเข้าร่วมบททดสอบกลายเป็นนักเวทควบคุมใช่ไหมให้รีบเดินทางออกมาจากที่นี่เลยเด็กเพียงแค่อายุสิบหกเท่านั้นจะมาสร้างความวุ่นวายในสถานที่แห่งนี้อีกหรือเปล่าแต่ทว่าท่านเจ้าของหอประมูลก็ได้ตอบปฏิเสธไปเนื่องด้วยที่พระเอกนั้นเป็นคนที่มีความสามารถมากในด้านการควบคุมทางรูปแบบอะไรต่างๆนานาถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นจะเป็นอาจารย์ของพระเอกได้ไม่มีความสามารถนั้นแน่นอนนะครับและที่ตัวเขานั้นมุ่งเดินทางมาที่นี่ก็เพราะอยากจะให้รับรู้ถึงความสามารถของพระเอกเท่านั้นแค่ให้ตัวพระเอกนั้นลองในการควบคุมและก็เขียนสัญลักษณ์วิญญาณขึ้นมานะครับแต่ท่านเจ้าของหอประมูลก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าพูดไปตรงๆท่านอุโสเกอผู้นี้ไม่ยอมแน่ๆนะครับพวกเขาทั้งสองก็เลยได้ทำการกระซิบเดิมพันกันเลยนะครับเพราะตัวท่านอุโสจากหอประมูลเองเขานั้นก็รับรู้อยู่แล้วว่ายังไงพระเอกจะต้องสามารถทำได้แน่นอนนะครับเขาก็รับรู้ในความสามารถความแข็งแกร่งของพระเอกมามากอยู่แล้วนะครับและหลังจากที่ทั้งสองได้ตกลงกันแล้วเรียบร้อยนะครับในตอนนี้ท่านโสเกอก็เลยต้องยอมยอมที่ให้พระเอกเข้าร่วมบททดสอบในการเป็นนักเวทควบคุมนะครับซึ่งกฎของการทดสอบนี้ท่านโสเกอก็ได้บอกกับพระเอกไปถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นสามารถเขียนรูปแบบสัญลักษณ์วิญญาณขึ้นมาได้ก็ถือว่าสำเร็จในการทดสอบในครั้งนี้ไปนะครับที่ให้เวลาพระเอกหนึ่งชั่วโมงในการทดสอบในครั้งนี้ซึ่งพระเอกก็ไม่รอช้านะครับหลังจากที่มีวัตถุดิบอะไรต่างๆครบแล้วเรียบร้อยพระเอกได้ทำการล้อมรวมสมุนไพรให้กลายเป็นยาอายุวัฒนะและเขานั้นก็ได้ทำการเปิดใช้รูปแบบพลังของเขาก็จะเป็นรูปแบบพลังในตำนานของเขานั่นแหละครับผมทำการเขียนพลังจิตวิญญาณลงไปในกระดาษคัมภีร์สมุดแห่งนี้นะครับเพียงแค่ระยะเวลาผ่านไปไม่นานเท่านั้นพระเอกก็สามารถทำมันได้สำเร็จนะครับสิ่งที่พระเอกนั้นเขียนขึ้นมาก็ทำให้ทัพโสทั้งสองก็ถึงกับอึ้งอ้าปากค้างกันเลยก็ว่าได้ไม่ใช่แค่ทัพโสทั้งสองนะครับเหล่าผู้คนที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ก็ต่างพากันอึ้งตกใจเหมือนกันพระเอกมีเพียงแค่อายุสิบหกปีเท่านั้นแต่ดันสามารถเขียนรูปแบบสัญลักษณ์วิญญาณในตำนานขึ้นมาได้เป็นรูปแบบห้ารูปแบบมังกรนะครับผมรูปแบบที่แข็งแกร่งมากๆแม้แต่กระทั่งพวกเขาเองก็ไม่สามารถทำมันขึ้นมาได้เลยในตอนนี้นะครับจึงทำให้ท่านโสทั้งสองก็ถึงกับยอมรับเลยนะครับว่าพระเอกเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ความสามารถจริงๆท่านโสเกิดก่อนหน้านี้ก็เคยได้ด่าเคยได้ดูถูกเคยได้ไล่พระเอกออกมาจากสถานที่นี้ตัวเขาเองก็เปลี่ยนคำเลยแหละสิครับได้ทำการกล่าวขอโทษเคารพพระเอกไปในสิ่งที่ตัวเขานั้นได้เคยล่วงเกินพระเอกไปก่อนหน้านี้นะครับสุดท้ายแล้วท่านโสเกิร์ก็เลยต้องยอมที่จะให้พระเอกนั้นกลายเป็นนักควบคุมระดับสองไป และก็มอบป้ายสัญลักษณ์นักควบคุมระดับสองให้กับพระเอกไปเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าพระเอกไปในสถานที่แห่งไหนก็จะต้อนรับในทุกๆเมื่อนะครับถ้าเกิดว่าเป็น guild master สาขาต่างๆแต่ทว่าทัมโสเจ้าของหอประมูลก็ไม่ยอมนี่ครับผมเพราะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านพรสวรรค์ความแข็งแกร่งในด้านควบคุมของพระเอกนั้นมันแข็งแกร่งกว่าพวกเขามากพวกเขาเองก็อยู่ในระดับสองเหมือนกันพระเอกก็จะต้องอยู่เหนือกว่าพวกเขาอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ท่านผู้โสจากหอประมูลก็คิดว่าพระเอกมีสิทธิ์ที่จะได้เข้าเป็นนักเวทระดับสามแล้วในตอนนี้นะครับจึงทำให้ท่านอาวุโสเกิดก็ถึงกับยืนอึ้งกันเลยก็ว่าได้ในตอนนี้นะครับเพราะถึงแม้ว่าตัวเขาจะรับรู้แล้วว่าพระเอกนั้นมีความสามารถสูงกว่าพวกเขาแต่ตราสัญลักษณ์ที่พวกเขานั้นมีก็มีเพียงแค่ระดับสองเท่านั้นนะครับสุดท้ายแล้วพระเอกก็เลยได้ป้ายเพียงแค่นักควบคุมระดับสองไปแต่พระเอกก็ไม่ได้คิดอะไรมากเลยครับผมเพียงแค่ได้ใบรับรองเป็นนักควบคุมตัวเขานั้นก็พอใจแล้วในตอนนี้นะครับและหลังจากที่พระเอกนั้นได้ทำตามเป้าหมายของเขาเสร็จสับเรียบร้อยได้เข้าร่วมบททดสอบกลายเป็นนักควบคุมแล้วในตอนนี้พระเอกก็คิดว่าจะขอตัวรีบมุ่งเดินทางออกไปจากสถานที่นี้ก่อนแต่ว่าพระเอกก็ยังไม่ไปนะครับมันก็มีเสียงใครบางคนตะโกนหยุดพวกเขาเอาไว้อยู่ในตอนนี้นะครับแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าใครกันที่มุ่งเดินทางมาแต่ที่แน่ๆในตอนนี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่เจ็ดนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับก็จะมาอาทิตย์ละสองตอนนะครับทุกวันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะครับในเรื่องนี้ก็เป็นตอนล่าสุดแล้วนะครับผมสำหรับตอนหน้า อี พี หน้าตอนล่าสุดมาเดี๋ยวผมรีบแปลลงให้ทุกคนได้ดูเลยแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย